น้องเลย
อุ้ย
เขาก็หักออกนี่นะมันยาว นี่พอดีตัวนี้ โอ้โห ปิ่นชอบมากเลยแบบนี้ สบายดีพี่น้องปัจจุผูสุขคนเด้อปัจจุหมองสุบอน มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮาเห็นเขาเจ้าได้นะพี่น้องเนาะ แต่เฮาสิไปเบิ่งบ่อนที่เฮาเคยได้หม่องปีแล้วนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือบ่เนาะ ไปลุ้นไปชมกันเลยพี่น้องเด้อสปีดมาเลยพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ย เราปิ่นไม้เลยพี่น้อง ว้า พวกยังดอกใหญ่เลยพี่น้องนี่ ว้าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ย
ฉันหยุด
อุ้ยพี่น้อง
สปินฟันไปบ่นี่ว้าว
พี่น้อง ครั้งแรกของปีเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่เขาเจ้าได้นะพี่น้องเนาะโอ้โห
อุ้ยดอกใหญ่แท้นี่
อย่าคือฟันไปนี่แหละ
หอม
เอาดูบักของ
หอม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 
อุ้ยอุ้ยดอกนั้นก็เป็นในนี่พี่น้อง ปาดดอก หักไม้เอาเนาะให้เห็นกับคัก เจ้าบอกโค้งทับปะจัก
มีเขาบอกว่า ลีลาได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเปิด
อย่าว่าลีลาเด้ออุ้ยพี่น้องมันจนอันนี้แหม
ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
มันออกแต่เมื่อวานนี่ หากไม่ไปเห็นมันเหมือนนี้น่ะ ปาดดู
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งภาพก่อนจะค่อยเก็บนะพี่น้องเนาะ
ถ้ามากับแม่บ่บาโค้ง
เออแม่น
แม่นเบิดเปิดดูฮะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งเปิดนี่ น่ะ
ปาดพี่น้องโอ้โห เก็บอย่างเดียวเลยห้าบาทนี่
นี่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่อันนี้นะมันอยากเถาเลยพี่น้องไม่มีใครเห็นมันเนาะ
น่าจะออกจากเมื่อวานเขาหักมาบ่
เขาหักบ่มาเนาะ เขาบ่มาเบิ่งเขาบ่หูเลยเฮ็ดออกบ่
แม่บอกกัน
จากเดใบตองคือย่างเพิ่ง
โอ้โหหลาย เออ ไปไม่เครื่องเลยทุกครั้ง
ป้าพี่น้องเนี่ยดอกใหญ่เลยใครเป็นพ่อตอนมันจูงเนาะ
เก็บได้ป่ะนี่พี่น้อง
เก็บมาเดียวพี่น้องเก็บเอาบ่คงก็เห็นจุ่มๆอยู่ในนะเบิ่งดูฮะแม่นบ่
แม่น
เอาเปิดดีดูฮะมีดอกเดียวหั่นบ่
เออ
เอาซองดอกจูมพี่น้องอยู่ในเดี๋ยวเฮาเก็บก่อนพี่น้องเฮาเก็บก่อน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ครั้งแรกเลยนี่
บ้าดอกใหญ่แท้นี่
โอ
บาดบาดพ้า ดอกใหญ่แท้พี่น้องนี่ เก็บยาวๆเลยพี่น้องบาทนี่ ไปส้มไปพี่น้อง นี่พี่น้องฝากกดติดตามช่องสาวปิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ
หาหน่อไม้หาเห็ด
ยำเฮ็ดยำหน่อไม้สปินบ่พลาดดอกพี่น้อง
ใช้ชีวิตตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หอมไปจะติด
โคตรหอมเลย
บินดมเบิ่ง
แห้ง บ่ได้เอาเสียมขู่ใจมาเนาะ เพราะว่าเฮาคิดว่าสิบ่ได้นะ
มาหาเลาะเบิ่งเลย บ่ได้อย่างหนึ่งก็แม่นเอาอย่างหนึ่งมานี่ มาเตะพี่น้อง ว่าอากาศมันเอ้าพี่น้องเอ้ย
มีคนนั้น คอมเมนต์ว่าสปินไปหายังกับมันนะพี่น้อง หอมอีกแล้ว ก็พอได้กินนะพี่
<laughs> ดอกมันใหญ่ พี่น้องเอ้ยสลาบอยู่อยาก
เพราะว่ามัน
มาตอนมันขึ้นใหม่ๆเด้ ดอกแหลมๆนั่นพี่น้องมันขึ้นใหม่ๆตัวนี้ก็โอเคอยู่นะพี่น้องนี่ก็บ่ได้
ยังได้อยู่พี่น้อง
<laughs> ได้เนาะ เยอะก็คักเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเลย
<laughs>
มันคักๆเลย ดอกนี่ใหญ่ โอ้สีเต็มกระตาเลยแหละมันบานที่สุด
ดอกพอดอกมันใหญ่
ป๊าดพี่เธอ ขายาวๆเนาะมันออกในป่าย่างเนาะ
เดี๋ยวถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อันนี้บ่ใหญ่เนาะแต่มันยาวเนาะ ใช่ละเหงามัน โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บแค่นี้ก่อนพี่น้องนี่ โอ้ยสิบ่แก้ ป๊าดพี่โท มาก่อนเซ็ตเฮาแล้วนี่เนาะ ป๊าดโถพี่น้อง โอ้โห
เนาะมันออกอยู่ ก่อนี่เลย
มันคือดอกเดียวเนาะเออสองสามอยู่พี่น้อง
ลายดอกเลย
มันอยู่ใน ห้องกับบริกาโจ้ห้องกับย่างู พูนขา ว้ายหมดลิ้น หมดลิ้นตอด
<laughs>
เจ็บเด้
หมด
โอ้โหย ขายาวๆเนาะ
ตึ๊บเป็นดอกยาวเห็น
หมดลิ้นกระตอดแค่หมดลิ้นมันไม่ใช่กระตา
อยู่ใส่
หมดลิ้นพวกหมดลิ้น เบิดเลยเนาะในนี้เนาะ ว้าพี่น้องดอกนี้นะ <laughs> ได้แบบนี้เบิดก็สิคักเนาะ แดดกระส่องจังหน่อย
ดอกใหญ่แท้นี่คุณเลือกๆขึ้นว่าจะเป็นค่อยๆขึ้นว่า
ปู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 
โอ้
ย
จะมาซ้ำแขนหัวยาก
<laughs>
ดอกใหญ่
เฮ็ดบวกอันเฮ็ดปวกแต่หัวปีมันสิดอกใหญ่เนาะ
จะเห็น
จูมดอกเดียวเพอเวอร์อยู่
ไปยาว
อุ้ยหมูมีพวกซะ
เดี๋ยวหาแถวนี้แหละ
พวกหมูพวกคืออ้าตกคุมมันเขา
<laughs> มวนพี่น้องวัน
คือบ่เห็นมานี่ เอา จะไปตอบโคมของผิดก็ก่อน อุ้ยดอกนี่นะ เห็ดเพอเวอร์อยู่ ดอกนี่เป็นแห้งกระโพดโพ
โอ
ดอกเดีย้วเพอเวอร์ป๊อดตุ๊
ขา
พี่น้อง มันคือโพดแท้นี่ โอ้โห ขามันนะ
<laughs>
ช้ำแขนสปินเลย มันแม่นเห็ดปวกหรือมันแม่นเห็ดหยังอันนี้เฮ้ย โอ้ดอกใหญ่แน่นะ ช้ำแขนเลยดอกเดียวพอป่น แม่นท่วม เอาหลุด
หลุด เบิ่งพี่น้องมันก็ใหญ่แท้อันนี้
เฮ็ด
พี่น้องเบิ่งคัก
เฮ็ดคัดว่า
สองดอกนี่พี่น้องที่มันใหญ่อะ
พอป่นเนาะสองดอกเนาะ
เตัว
เอออยากหัวได้เห็ดปวกค่ะนะ
กระดอกแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่แห้ง
นะเคลียร์ต่อไปพี่น้อง
ก็น้ำควรน้ำ ปาดที่ทุก อื่นเศร้าพี่น้องอื่นเศร้า นี่นี่นี่กำลังแตกคือมันเนาะ บอกดังบ่ได้ <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง โอ้โหกำลังแตกคือ มันจะเอาเสียมเขี่ยลงข้างในด้วย พอได้เนาะ
กำลังขึ้นเนาะ
แม่
มันน่ะดอกน้ำแหลมนะแม่นแล้วเนี่ย ดินมันดินฟองแม่นแล้วนะ
นี่
เขี่ยด้วยจะปิ้นไหน เอามือเขี่ยก็ได้ มันเปลี่ยนหนาให้เราพี่น้อง
น่ะ
หนาพี่น้อง
ขากปัญญัง
นี่งามเลย
ทุกคน เก็บเลยได้พี่น้องเลย
ตัวพี่น้อง
ว้าดโถ
นี่แหละสปินมากไปสิแล้วเพิ่นว่า
มากแบบนี้เลยพี่น้องเลย
มักดอกกำลังขึ้นไปสิแหละ
โอ้โห ผู้ดีผู้ดีนะพี่น้องเนาะ ว้าดที่โถขาเป็นขาเลยพี่น้อง ปาดพี่น้อง หวานหวานเลยแบบ
ครั้งแรกเลยได้นี่ของปีนี้
ครั้งแรกของปี โอ้โห แต่ละดอกนะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ได้เสียมขุดใจมา ว้าว
ติดตัว
สะออนเด้
คันใหม่คันมือเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเก็บกันเด้อบัด เก็บเพิ่นเตือแล้วเบิ่งเลย
น้ำก็พอน้ำพี่น้องเนาะ น้ำลาย
นี่พี่น้องกำลังขึ้น
ให้ก็ออกได้นี่ พี่น้องบางคนก็ว่า อันยังก็ลีลา ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะ เป็นยังเฮาจังว่าภาพสโลลีลาให้พี่น้องเบิ่งอยากแบบว่าให้เบิ่งใกล้ๆนำกันแบบสะออนไปนำกันนะพี่น้อง
งาม
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อกติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้องก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ โอ้โห
ตุ๋ย
ตุ้ยคักอะไร เบิดไป
นี่แหละพวกเราเก็บเห็ดปวกมันม่วนเบิดไว้
น่าก็ออกได้หมู่นี่
นะเลาะบางอีกครับ
นี่ก็พอสอง อยู่นี่ก็พอ
เห็นว่าพี่น้องคอยหาเขากำลังขนดินขึ้นมา
นี่ โอ้ยเขี่ยไป นี่ก็สามดอกเนาะ บ่อนเดียวนี่ อุ้ยสี่เปลี่ยนภาษาท่า
ตัวพี่น้อง
ผู้ สะออนเด้ ต้องคอยดึงขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมันสิค้ามสิหัก ปูดอุ้ยอันนี้ไปใส่ละ ปุ้ยเนาะเฮาขุดเลิกตื่นเพิ่นบ่ เบิ่งเฮาเขี่ยใหม่ก่อนเด้อ พุ่น
โอ้โหขึ้นมาอีกทางไหน
มีอีกเด้อพี่น้อง ปุ้ย โอ้โห อุ้ยเสียดายดิดอกนี่
โอ้ดินนะพี่ เอาละเอียด
คอยเขี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ยังลงเรืออยู่ดอกนี่ โอ้ยงามเด้ พอดีพอดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตื่นพอด
บางคนเอาขุดมันสิบ่ออกก็ออกคือเก่าเด้อพี่น้อง
อ๋อคือเก่าเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันอยู่น้ำปวกเนาะมันมีเสืออยู่นี่นะเขาก็หักเอาไง
อยู่ในดิน
อ๋อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ดินหมองเคยออกก็ออกคือเก่า
บ่มีว่ามันสิบ่ออก
นอกจากเขาสิแบบว่าขุดแบบอะไรล้อนะ
เขาขุดซำนี่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันเฮาขุดเอาดินออกนะบ่ออกนะครับ มีดินมันอยู่คือเก่า
แม่นเสือมันอยู่ทางใต้ดิน
แค่ เฮางัดขึ้นไปที่ นี่ถ้าปิ้งกับขุดแบบที่ก่อนก็ยังออกเก่า
ทุกปีพี่น้อง ใช่มันกระดับเลยเนาะ
เก่าเด้อพี่น้องสำหรับคนที่ เบิ่งอยู่
นี่พี่น้องนี่ ว้าว
อุ้ย
ว้าว
3-4 ดอกเลย
สี่ดอกเหมือนกัน น้องเลย
อุ้ย
เขาก็หักออกในกันนะมันยาว นี่พอดีตัวนี้ โอ้โห ปิ่นชอบมากเลยแบบเนี้ย โอ้โหเป็นแฝดเลยเนาะ ทมไหวมันออกเบอร์อื่นพี่น้อง ป้าดินทรายเนาะ ว้าดโทษ จะปิดละดีใจเลยพี่น้องเลย พอเฮ็ดปวกครั้งแรกเนาะของปี โอ้ย โอ้ย ปาดที่โทษพี่น้อง โอ้ยให้พี่น้องมองใกล้ๆเนาะ สุดยอด เบิ่งผลงานทางมื้อนี้พี่น้อง ว้าว ว้าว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  ดอกนี้นะพี่น้องอ้วนๆเลย โอ้โห ดอกนี้ใหญ่แห้งพี่น้องดอกนี้ ขามันเกือบสามแขนเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยโพดโพเห็ดปัว เก็บครั้งแรกของปีดอกนี้ก็พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยดอกเดียวนี่ก็พอป่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสปินสีโดมเบิ่ง หอมหอมพี่น้องเอ้ย เรียกว่าแมนฟันไปสันดอกพอเห็ดปวกจากเผือกอยู่ มานเป็นมาน อันนี้สองหมู่เนาะเก็บมานี่พี่น้องหมู่นี่มันกำลังออกนี่กำลังจูมนี่ สุดยอดไปเลยอันออกเป็นขู่เลยเนาะ โอ้ย มวนมวนพี่น้องเอ้ยสปินมาขนาดเลยหาเห็ดหาหน่อไม้นี่ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าบ่อยากพลาดคลิปหาเห็ดหาหน่อไม้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี